พิษโควิดทุบธุรกิจร้านอาหาร เติบโตทั้งปี 4.1 ถึง 4.15 แสนล้านบาท ปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยมีมูลค่ากว่า 4 แสนล้านบาท เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีผู้ประกอบการอยู่ในระบบเป็นจำนวนมาก มีทั้งร้านอาหารที่ทำแฟรนไชส์และไม่ทำแฟรนไชส์ โดยตั้งแต่การระบาดโควิด-19 เป็นต้นมา ธุรกิจร้านอาหารเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างหนัก จากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้ประกอบการประเมินสถานการณ์ธุรกิจร้านอาหารในเมืองไทยตลอดทั้งปี คาดว่าตลาดธุรกิจอาหารมีการเติบโต 1.4 ถึง 2.6% คิดเป็นมูลค่า 4.1 ถึง 4.15 แสนล้านบาท โดยในปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารส่วนใหญ่อยู่ในช่วงการฝึกความอดทนและแข็งแกร่งให้ผ่านพ้นวิกฤต แม้แต่ยักษ์ใหญ่แห่งวงการธุรกิจร้านอาหาร บริษัทเซ็นทรัลเรสเตอรองกรุ๊ปจำกัด CRG ผู้บริหารร้านอาหารและแฟรนไชส์ชั้นนำของเมืองไทย เดินหน้ากลยุทธ์ฝ่าวิกฤตโควิด ใช้อาวุธลับ 5 ด้านควรทำ และ 1 สิ่งต้องทำคือ 1. ดีไซน์เมนูอาหารเพื่อเดลิเวอรี่ 2. ใช้สินทรัพย์ทำครัวกลาง 3. เพิ่มทักษะพนักงาน 4. ยึดทำเลนอกห้างเปิดครัวกลาง หรือปั้น cloud kitchen 5. สื่อสารตลาดออนไลน์ถึงผู้บริโภคเป้าหมาย และ 6. จัดการต้นทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารเครือ CRG ในกลุ่มไทยแอนด์ไชนีสคัวซีน มีจำนวน 67 สาขา แบ่งเป็นร้านอาหารไทยเทเลส 17 สาขา อร่อยดี 33 สาขา เกาลูน 10 สาขา ส้มตำนัว 7 สาขา และโตเกียวโบว์ 50 สาขา โดยภายในสิ้นปี 2564 เตรียมเปิดร้านให้ครบรวม 80 สาขา ตั้งเป้าหมายได้ 300 ล้านบาท หรือ 5% ของรายได้ของร้านอาหารในเครือทั้งหมด